คุณผู้ชมคะแบบนี้บิวทำได้วันนี้เนี่ยนะคะบิวมาอยู่ที่ย่านสำเพ็งค่ะจะมาตามหาป้าพูนเนี่ยนะคะแกก็คือคนฟั่นเทียนพอมาถึงแล้วเนี่ยก็จะเห็นซอยเล็กๆแคบๆให้เดินเข้ามาในซอยนี้ได้เลยเดี๋ยวไปตามหาป้าพูนคนฟั่นเทียนกันลุยเลย น่าจะซอยนี้แหละ ป้าพูนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหกว่าหนูจะหาคุณป้าเจอเดินเข้ามาในซอยเล็กๆตอนนี้อายุกี่ปีแล้ว
60แล้วค่ะปีนี้
แล้วทำอาชีพนี้มากี่ปี
40ได้แล้วมั้ง
โหดมก่อน เข้ามาในนี้คุณผู้ชมมันได้กลิ่นหอมตลบอบอวนนี่เป็นกลิ่นขี้ผึ้งบ้าคุณป้า
ใช่
ป้าพูน
ค่ะ
คนฟั่นเทียน ก็คือคนที่ทำเทียนด้วยมือถูกไหมคะ
ใช่ค่ะทำด้วยมือค่ะ โรงงานมันจะเป็นหล่อ แต่ถ้าควันเทียนนี่มันยังจะเป็นโบราณมันจะเป็นเทียนพิธีส่วนมากใช้มือปั้น
อ๋อ
เพราะมันจะกำหนดตามที่ครูบาอาจารย์เขาบอกเนาะน้ำหนักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องปั้นด้วยมือ
ซึ่งอาชีพนี้เนี่ยตอนนี้ก็หาชมได้ยากแล้ว
ค่ะ
แล้วก็บางคนเขาไม่ให้เข้าไปดูด้วยนะคุณผู้ชมใช่ไหม
ใช่เขาก็หวงอยู่เขาหวงอยู่
ฟั่นเทียนควั่นเทียนเหมือนกัน
เทียน เหมือนกัน
ก็คือการ
ทำปั้นด้วยมือทำด้วยมือ
โดยการใช้ขี้ผึ้งแท้มาทำเทียน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวไปดูขั้นตอนแรกค่ะ
นี่ค่ะ
อุ้ยมาเดี๋ยวหนู
คือได้จากชาวบ้านมาเนาะ
อันนี้ก็คือ
ขี้ผึ้งไข่ผึ้ง
ขี้ผึ้งแท้
ใช่ที่เขาที่ทำ
โอ้หน้าตาเป็นแบบนี้
ที่อยู่ต่างจังหวัดเราสั่งเขา
มาเดี๋ยวหนูช่วยยก
หนักไหม
หนักนิดนึงไปเอาไปจุดไหนต่อ
มานี่ค่ะ
ขี้ผึ้งแท้
มาถึงที่นี่เราก็จะมี ขวานสำหรับฟันให้มันเป็นก้อนๆเล็กๆ
เล็กๆประมาณอย่างนี้เลย
ประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้แล้วเราก็จะไปแช่น้ำร้อนในกระทะอันใหญ่แช่น้ำร้อนก็ประมาณเกือบ2 ชั่วโมงนะกว่าจะได้กว่าจะนิ่มนี่ค่ะนิ่มแล้วค่ะ
จับได้ไหม เฮ้ยมันเหมือนถั่วเหลืองเลยนะ
ขี้ผึ้งแท้หน้าแล้งจะขาวๆหน้าฝนจะออกเหลืองๆดอกไม้มันเยอะมันก็จะเหลืองผึ้งแท้จะหอมมาก บางทีนวดอยู่ผึ้งก็มาตอมาอะไรก็มีเรานวดออกมาก็จะประมาณนี้ได้เป็นอย่างเงี้ยก็ลงแช่น้ำเย็น เป็นอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ทำไมหนูรู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆกับแผ่นกระเพาะปลาเลย
เนี่ยเราก็ทำอย่างนี้ไว้ค่ะทำอย่างนี้ไว้เวลาเราจะไปปั้นหรืออะไรไปแช่ทางโน้นมันก็จะได้เร็วขึ้นครึ่งชั่วโมงก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ย
ร้อนก่อนแล้วมาแช่เย็น
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะแข็งๆแบบนี้
ค่ะทำเก็บไว้ขั้นตอนต่อไปก็ไปเริ่มปั้นอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
โอเคป่ะ
ค่ะ ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ